เปิดโลกด้วยเสียง ห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel หนังสือเสียงพอดแคสต์สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองครับ วันนี้อยู่กับผม Noah Richlyquotes หวังว่าไม่ลืมกันเนอะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมติดงานหนักมากนะครับ ก็เลยไหว้วานให้คุณนัทมาช่วยอัดแทน แล้วก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากทุกคนเช่นเคยครับ หัวข้อชื่อว่ากฎแห่งจักรวาล 80-20 หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากฎ 80-20 ครับ กฎ 80-20 กว่าจะออกมาเป็นพอดแคสต์ในเทปนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าผมลองหาข้อมูลทำการบ้านแล้วเนี่ยยังไม่เจอเล่มไหนที่แบบอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ แต่ท้ายสุดแล้วนะครับก็ไปเจอเล่มเล่มหนึ่งของเมืองนอกนะครับที่ชื่อว่า How to Maximize Your 24 Hour Skip ของ Jim Randel นะครับแล้วก็อีกเล่มนึงเนี่ยจะเป็นของคนไทยเลย ชื่อว่า คิดแบบกฎ 80-20 ของพันโทอานนท์ชินบุตร ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้ออ่านกันได้นะครับ มีแบบฉบับแปลแล้วก็มีของพันโทอานนท์เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ทำไมผมถึงต้องเอาหัวข้อนี้มาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่ามันเจ้ากฎนี้เนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตมากๆนะครับ คือกฎ 80-20 เนี่ยมันคือการอธิบายสิ่งสำคัญหรือสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยจะมีอยู่เป็นจำนวนที่น้อยกว่าสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือสิ่งที่ไม่สำคัญครับ เป็นกฎที่แสดงถึงความไม่สมดุลที่เราเองสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน คือฟังดูอาจจะงงๆนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากที่ได้ฟังทั้งเทปหมดแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่ามันคืออะไร มันมีประโยชน์ยังไง และเราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้ยังไงครับ หลายๆคนนะครับเคลมว่าเจ้ากฎ 80-20 เนี่ยคือ root ของหลายๆกฎที่แพร่หลายกันในช่วง ปัจจุบันในปีหลังๆนะครับ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง root ในที่นี้หมายถึงแก่นหรือรากนะครับ พูดง่ายๆคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังนะครับ อยากจะรบกวนให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆจากทาง Richlyquotes นะครับ หวังว่าจะกดกันแล้วนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เจ้ากฎ 80-20 นะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกในปีคศ 1906 โดยนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าพาเรโต จุดเริ่มต้นของกฎนี้เนี่ยมาจากการที่พาเรโตเนี่ยกำลังทำสวนอยู่ครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับว่าพาเรโตเนี่ยกำลังทำสวนอยู่ และเขาก็สังเกตเห็นครับว่าผลผลิตพืชผักของเขาเนี่ย 80% เนี่ยจากสวนของเขาเนี่ยมาจาก 20% ของพืชผักที่อยู่ในสวนทั้งหมด นะครับเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาใส่ใจในสิ่งที่ หมายถึงพืชผักที่ให้ผลประโยชน์สูงสุดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะได้ผลตอบแทนสูงสุดไหม เขาก็เลยเริ่มใส่ใจดูแลพืชผักที่ให้ผลผลิตสูงสุดครับ และแล้วผลลัพธ์มันก็เป็นจริงครับ มันช่วยเพิ่มพูน ผลผลิตของเขาได้มากยิ่งขึ้นเขาได้เงินมากขึ้นผลตอบแทนมากขึ้นครับมีเวลามากขึ้น นั่นก็คืออะไรครับนั่นคือการที่เราเนี่ยปรับเปลี่ยนจากแต่ก่อนเราดูแลพืชผัก A และ B ถูกไหมครับแต่วันนี้เรารู้แล้วว่า B เนี่ยให้ผลประโยชน์ที่มากกว่า A เราก็เลยใส่ใจแล้วก็ลงรายละเอียดใน B แทนที่จะเราไปดู A แล้วก็ดู B พร้อมๆกันเปลี่ยนใหม่นะครับดูแค่ B อย่างเดียวเลยไม่ต้องไปดู A ดังนั้นถ้าเปรียบกับชีวิตคนเราครับ เราแค่ลดเวลาสิ่งที่มันมีประโยชน์น้อยนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีค่าอะไรนะครับแล้วไปใส่ใจกับสิ่งที่มีประโยชน์ ให้มากยิ่งขึ้นครับ ชีวิตเราก็จะเหมือนพาเรโต้นะครับที่ได้ผลผลิตจากสวนของเขามากยิ่งขึ้น เจ้ากฎ 80-20 เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่กฎที่เราต้องไปลงแรงมากขึ้นนะครับเราลงแรงเท่าเดิมแต่เราได้ผลผลิตที่มากขึ้นหรือได้ผลประโยชน์ที่มากกว่าเดิมครับ พูดง่ายๆคือการ work smart นะครับไม่ใช่การ work hard นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ใครหลายคนยังไม่ประสบความสำเร็จครับ หรือประสบความสำเร็จช้ามากๆนั่นเป็นเพราะว่าเขาหรือผู้คนเหล่านั้นเนี่ย ไม่รู้จักกฎ 80-20 ครับ โดยเราสามารถนำกฎของพาเรโต้เนี้ยไปปรับใช้ได้นะครับหากเรามองดูในแต่ละวันของเราแล้วเนี่ย ใน1วันของเรา จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 20% ครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันวันนั้นนะครับ ย้ำนะครับมันจะมีแค่ 20% ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแต่ละวันเราลองนึกดูนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ มันไม่มีทางครับที่ใน1วันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะสำคัญ 100% หมดเป็นไปไม่ได้นะครับ แท้จริงแล้วมันจะมีสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยอยู่แค่ 20% เราต้องตีโจทย์นี้ให้ออก แล้วเมื่อเรานึกออกแล้วนะครับคุณต้องเตือนสติตัวเองครับว่า สิ่งนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อน นั่นคือสิ่งที่พาเรโต้ต้องการจะบอกเรานะครับแต่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่า มันดูแบบง่ายนะกฎ 80-20 แต่มันจะตีโจทย์ให้ออกมันยากนะว่าในแต่ละวันสิ่งไหนที่มันสำคัญที่สุดล่ะแล้วมันต้องยังไงนะครับผมได้ลองสรุปง่ายๆมาให้ฟังตามนี้นะครับ 1. เอากระดาษมา1แผ่นนะครับเขียนเป้าหมายของคุณออกมา1อย่าง จะเป็นอะไรก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้ต้องการเงิน300บาทหรือ วันนี้อยากจะเล่นดนตรีให้เป็นอะไรแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ 2. เขียนออกมา5อย่างครับว่าอะไรที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น วันนี้อยากได้เงิน 300 บาท วิธีที่จะหาเงิน 300 บาทได้มีอยู่ 5 อย่าง 1. เทรดหุ้นคริปโตเคอเรนซีทองฟิวเจอร์ต่างๆ 2. ขอพ่อแม่นะครับ 3. ยืมเพื่อน 4. หาความรู้วิธีการหาเงิน ในแหล่งช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อินเทอร์เน็ต Google อะไรอย่างงี้ครับ 5. ไปหาเงินที่เคยเก็บไว้ในห้อง หรือไปค้นกระปุก อะไรแบบนี้นะครับ 3. ให้มองดู 5 ข้อนั้นครับ ว่า 5 ข้อที่เพิ่งเขียนไปเนี่ยข้อไหนที่ช่วยให้เราบรรลุได้มากที่สุด 4. สิ่งนั้นแหละครับที่คุณต้องทำณตอนนั้นเลย ทีนี้เรามาสรุปนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้เงินวันละ300 บาทนะครับในระยะยาวแบบได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ วิธีการที่จะทำให้เราได้เงินในระยะยาวเนี่ย5ข้อที่เราเขียนออกมาเนี่ย ข้อแรกเลย มันพ่อแม่คงไม่ใช่คำตอบที่ดีสุดนะครับ เพราะว่าเราจะขอพ่อแม่ไปตลอดชีวิตก็คงไม่ถูกต้องถูกไหมครับ ยืมเพื่อนก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพื่อนที่ไหนจะให้เรายืมทุกวันนะครับ 5. หาเงินที่เก็บไว้ในห้องหรือในกระปุก เชื่อว่ามันมีจำกัดแน่นอนนะครับ ในกระปุกมันไม่ได้มีแบบว่า unlimited ให้เราใช้ได้ตลอดเนาะ เทรดหุ้นก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือการหาความรู้ในการหาเงินในช่องทางต่างๆนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นการหาเงินในระยะยาวที่เราทุกคนเนี่ย จำเป็นที่ต้องเรียนรู้ก่อนแล้วไปเริ่มทำในสิ่งนั้นนะครับ แน่นอนครับว่า ถ้าเรานำไปปรับใช้กับชีวิตของเราจริงๆแล้วเนี่ย แต่ละวันมันยุ่งครับมันไม่ได้มีแค่ว่าเราจะต้อง มีแค่หัวข้อเดียวเป้าหมายเดียวว่าจะต้องหาเงินให้ได้วันละ300 บาทมันคงไม่ใช่ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยกระดาษแผ่นหนึ่งครับกับปากกาเขียนออกมาครับว่าในวันๆนั้นเนี่ยเป้าหมายของคุณมีอะไรบ้าง แล้วในเป้าหมายนั้นๆคุณจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้บรรลุ แล้วคุณก็เอาปากกาขีด4ข้อที่เหลือออกแล้วโฟกัสแค่ข้อเดียวครับ จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของกฎนี้ไม่ใช่การเขียนเป้าหมายนะครับแต่เป็นการขีดฆ่าสิ่งที่คุณไม่ควรทำครับคุณจำเป็นที่ต้องเด็ดขาดในเรื่องนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเขียนออกมา5ข้อ แล้วคุณรู้เลยครับว่าอีก4ข้อไม่จำเป็น คุณห้ามใจอ่อนหรือต่อรองเด็ดขาดว่าเอ๊ะขอไว้2ข้อแล้วกันนะแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องแข็งใจแล้วก็ทำเฉพาะข้อที่คุณสรุปแล้วว่าเป็น1ข้อที่คุณต้องทำเลยวิธีการเหล่านี้นะครับจะช่วยประหยัดให้คุณ ในเรื่องของเวลาและในเรื่องของพลังงานได้เยอะมากๆกฎ 80-20 เนี่ยหากเรานำมาใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย จะส่งผลให้คุณนั้นใช้เวลาน้อยลงแล้วก็ได้ตัวงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองฝึกกันดูครับผมไม่คาดหวังว่าฟังจบแล้วจะต้องทำกันได้เลย แต่ส่วนตัวนะครับถ้าฟังแล้วเนี่ยลองไปปรับใช้ มันดีมากๆนะครับ หากใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ฟังไม่ทันตามไม่ทันก็กดฟังใหม่อีกทีได้นะครับเผื่อมีตกบางข้อไปกฎนี้ฟังดูง่ายแล้วก็ทำง่ายครับ แต่จะยากตรงที่การเริ่มต้นนี่แหละครับว่าคุณจะนำกฎ 80-20 นี้ไปใช้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆครับ